พระเอกดังตอบความสัมพันธ์ ปราง กัญญ์ณรัณ เรียกว่าอยู่ๆก็เจองานเข้าเมื่อนักแสดงหนุ่ม ฟิล์มธนภัทรได้ถูกโยงเข้าไปเอี่ยวว่าเป็นมือที่3ของนางเอกสาวปราง กัญญ์ณรัณและโต้ง ทูพีหลังจากที่มีข่าวรักร้าวยุติความสัมพันธ์10 ปีเพราะมีคนจับสังเกตว่าฟิล์มปรางดูสนิทสนมกันมากเป็นพิเศษแต่บางส่วนก็แย้งว่าทั้งคู่เล่นละครด้วยกันก็ต้องมีความสนิทสนมกันเป็นธรรมดาล่าสุดเมื่อวันที่ 23 สิงหาคมฟิล์มธนภัทรได้ออกมาเคลียร์ดราม่าหลังถูกจับตาโยงโดยระบุว่าตนเองทราบข่าวแต่ก็เป็นเรื่องปกติเพราะเราทำงานด้วยกันเราสนิทกันแล้วเขาก็มีข่าวพอดีมันก็ไม่แปลกที่เราจะถูกโยงถูกจับตามองก็เป็นเรื่องปกติส่วนตัวไม่ซีเรียสอะไรหลังจากที่เป็นข่าวก็มีคุยกันบ้างก็เข้าใจเขาตั้งแต่แรกแต่บอกเลยว่าก็ไม่มีอะไรจริงๆด้วยความที่สนิทกันมากกว่าเราเล่นกันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องคือด้วยความที่เป็นพระเอกนางเอกจึงรู้สึกว่าการที่เราไม่มีกำแพงตอนเราเล่นละครเราสนิทกันมันทำให้เรากล้าที่จะเล่นเราเต็มที่เต็มร้อยที่ทั้งสองฝ่ายมันก็ทำให้ผลงานของเราออกมาดีก็เลยไม่ซีเรียสกับข่าวสักเท่าไหร่เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องถูกโยงเป็นเรื่องปกติเมื่อถูกถามปรางได้แสดงอาการเศร้าอะไรออกมาให้ได้เห็นบ้างไหมหนุ่มฟิล์มก็เผยว่าพี่ปรางก็เป็นปกติทุกอย่างเลยเรื่องปรึกษาก็มีพูดคุยกันบ้างนิดหน่อยเราก็บอกเขาว่าพี่เลือกอะไรก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพี่คือเขาก็มีพูดบ้างนิดหน่อยไม่ได้ลึกอะไรมากเรื่องที่โดนโยงเรื่องส่วนตัวไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราไม่ได้เข้าไปในความสัมพันธ์แบบนั้นเราเข้าไปแบบเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนร่วมงานกันเขาบริสุทธิ์ใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราเลยรู้สึกว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรกับข่าวนี้ส่วนเรื่องที่ไปคอมเมนต์เล่นกับปรางถ้าใครตามอ่านคอมเมนต์จะรู้ว่าตนเองบริสุทธิ์ใจมากที่จะเข้าหาเป็นคอมเมนต์กวนๆมากกว่ามันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นจริงๆยอมรับว่าชื่นชอบปรางหมายถึงว่าเราปลื้มเขาแต่เราเข้าหาเขาด้วยความสัมพันธ์ที่เป็นพี่น้องตั้งแต่แรกอยู่แล้วจึงรู้สึกว่าเป็นแบบนี้มันดีที่สุดขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ